เป็ดมา ไอ เฮ้ย เล่นงี้เหรอ กองเสีย โอ้ยอีกแล้ว โอเคกูแพ้อีกแล้ว ตุ้งแฉะ โอเคกราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกับผมTltLeHalF-FoOอีกเช่นเคยนะครับแล้วในส่วนนี้ก็จะมาเล่นเกม Five Nights at Freddy's ภาค1ในคืนที่ 5 กันนะ วันนี้ก็ผ่านคืนที่ 4 ในจากคลิปที่แล้วก็ผ่านไปด้วย โคตรดีนะโอเคเราจะไปเล่นคืนที่ 5 กันว่าคืนที่ 5 มันจะยากแค่ไหนกันเชียววะ ก่อนที่จะเริ่มก็ มาเริ่ม intro กันดีกว่าไป
พี่ครับพี่ครับ
ว่า
เมื่อสิบ ลุง เห็นคนที่นั่ง
อะไร
อ่าฮะอ่าฮะคืนที่ 5 แล้วสินะ คืนที่ 5 แล้วมันจะยากแค่ไหนกันเชียววะ แต่ลองฟังเสียงเจ้าโฟนกายดีกว่านะ อ้าว อุ้ย เสียงอะไรวะน่า โอ้โหโอ้โหโอ้โหดบดบ yes yes skibidi skibidi เออช่างแม่งมันแล้วกัน เป็ดหาย โอ้ย อีกแล้วเรา ตลอดเลย ชิก้าอยู่ไหน ชิก้าอยู่ไหน เฮ้เฮ้ รอขนาดนี้เลยเหรอ เฟดดี้กระต่ายหายครับ โอ้ยเริ่มมาเลยเหรอ ตั้งแต่เที่ยงคืนเลยเหรอ เช็คก่อน มาสองทางเลย มานี่มานี่ อยู่ด้านหลัง มาแบบเหมือนไม่โดนแบบกล้องเลยนะ อ๋อเพื่อนกด ฮะ แปลกๆฮะ เสียงเฟดดี้ครับ กล้องเสีย ตกใจหมด ตกใจแบบนิ่งเงียบนะตกใจแบบนิ่งเงียบนิ่งเงียบเฟดดี้ มองมานี่ ไปแล้วโอเคฟ็อกซี่อยู่ปกติ เสียงลอยมาเลย เฟดดี้ ยังไม่มานะ กล้องเสีย เป็ดอยู่หน้า อยู่ขวาเรานะ เช็คเอาไว้ก่อน เสียง เอ๊ะ เสียงมันวิ่งเลย อยู่ปกติ เอ๊ะ ชักเริ่มใจสั่นแล้วเนี่ย โอ้ย อยู่หน้าเลยเหรอ ปิดประตูไว้ก่อน จะเปิดนานเกิน นี่มันเปลืองแบต มองเฟดดี้เอาไว้ น่าจะเป็นเทคนิคหนึ่งนะ ถ้าเฟดดี้มันแบบหายไปเนี่ยเราก็โดนจบ วันนี้หาย เช็คแบบ The Flash ชึบชึบฟ็อกซี่ ไม่ออกมาแฮะ คงจะมีแผนอะไรหรือเปล่านะ มันคือแผนหลอกล่อนะ เป็ดมา ตี 3แล้ว ใจเย็น เฮ้ยเฟดดี้หาย ชิบหายแล้ว ปิดไว้ก่อน อยู่ปกติ แน่เดาถูกไว้ด้วย ว้าเชอ ไม่เห็นกระต่ายเลยแฮะกระต่ายอยู่ไหนเอ่ยเนาะฟ็อกซี่ออกมาแล้วไปแล้วสินะดูก่อน ทำเสียงหลอกล่อทำเสียงหลอกล่อ โอเคดูฟ็อกซี่ เราไม่ต้องดูอะไรมากนะเราแค่ดูพวก มันจะเข้าใกล้เลยอย่างพวกเป็ดอย่างเงี้ยหาย ดูก่อน เป็ดมา โอเคไม่มี พอรับมือได้เลย แปลกแฮะ ชักแปลกๆแล้วสิ โอ้ย เป็ดมา ไอ้ เฮ้ย เล่นงี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย บ้า ท่านผู้ชม โอ้ เฮ้ย ปิดประตู เฮ้ย บ้า หายไปไหน โอ้โห เล่นงี้เหรอ โอ้โห มันเล่นงี้เหรอ โอ้โห บ้า คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วมันจะต้องโดนหลอกแบบนี้ เราต้องดูไว้ให้ดี เราต้องใช้เทคนิคในการถ้าแบบกระต่ายมาตรงนี้นะ ถ้ามันหายไปนะเราก็ต้องรีบปิดทันที กระต่ายหายไปกระต่ายเริ่มเลย ต้องเสีย โอ้ยอีกแล้ว โอเคกูแพ้อีกแล้ว ตุ้งแฉะ เว้ย มาแต่ไหนวะเนี่ย อย่าละสายตามัน โอ้ย ดูไว้ก่อน ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ที่มีหายวะ ปิดประตูไว้ก่อน กระต่ายมา ยังไม่มา โอเค โอ้ยเนาะ ปุ่มเว้ยปุ่ม นิ้วก็นิ้วพอกันเลย
กราบกราบ เบะเบะเบะ
แล้วเผลอไปกดปุ่มว่าวอีก เกือบแล้วเกือบแล้ว ปล่อยเซอร์แล้ว ปล่อยเซอร์แล้วไม่ผ่าน ไม่ผ่านแน่นอน ไม่ผ่านแน่นอน ไม่ผ่านแน่นอนเลย ว่าแล้วเชียว เอ้ย ก็เทคนิคนี้น่าเอาเทคนิคนี้น่าจะได้นะ แต่เราต้อง นิ้วโป้กับนิ้วโป้เนาะ โอเค ตรุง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  ตรุงตรุงตรุงไฟดับ come on บุกมาเลย come on ก็มาดิครับ ก็มาดิ ลองมาดิ ยืนลองทำไม ลองมาดิ โอเค ก็จะมาพักเรื่องแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวว่าจะทำภาค2กันนะ เรื่อง Five Nights at Freddy's ภาค คืนภาค1คืนที่5นะ ภาค2ด้วย แล้วเราจะมาเริ่มกันอีกครั้งนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ก่อนที่จะกดใจกดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมดูคลิปของผมก่อนนะครับ ถ้าถูกใจคลิปของผมก็สามารถกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย